สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูแปลงผักนะคะ เหี่ยวมากๆเลยแค่ไม่ได้รดน้ำวันเดียวเองนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแดดร้อนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงเช้าช่วงเย็นบางทีเรายุ่งมากๆนะคะ ก็ไม่มีเวลาที่จะมารดน้ำให้เลยค่ะ และดาวก็คิดนะคะว่าเราน่าจะมีอะไรที่ช่วยนะคะในการที่จะรดน้ำต้นไม้ไปด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะไปทำงานอย่างอื่นด้วยค่ะ ต้นไม้เราจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะมาบอกไอเดียดีๆ กับการรดน้ำต้นไม้กันค่ะ และวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ เราก็ไปหาขวดน้ำอัดลมมาค่ะ เอาเบอร์สลากอะไรออกให้หมดแบบนี้นะคะ และอันนี้ก็เป็นท่อ PVC ค่ะที่เรามีนะคะ แล้วก็ใช้เหมือนกัน อันนี้อาจจะ หาที่แบบสั้นๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่แบบว่าใส่กับปากขวดแบบเนี้ยมันพอดีค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะรูแนวนี้ค่ะ เดี๋ยวขอไปเจาะรูก่อนนะคะ สำหรับการเจาะรูนะคะท่านผู้ชมก็ไปหาเหล็ก หรือว่าใช้ธูปก็ได้ค่ะ แต่ต้องมานะ ต่อไฟหน่อยนะคะ ถ้าเป็นธูปเอามา จู้ค่ะ ให้เป็นด้าน ยาวนะคะ เจาะรูยาวด้านบน สองด้านค่ะ แล้วก็เอาตรงกลางอีกสักแถวหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะจะเจาะให้ดูนะคะ เจาะเป็นแถวยาวสองฝั่งแบบนี้ค่ะ ลักษณะการเจาะนะคะเราก็เจาะส่วนหัวแล้วก็ด้านบนแบบนี้สองฝั่งแล้วก็ตรงกลางด้วยค่ะแบบนี้ อันนี้ก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ สำหรับการใช้นะคะเราก็จะ เอาตัวนี้มาวางไว้ที่แปรงค่ะ เสร็จแล้วเอาสายยางรดน้ำของเรานะ ใส่ลงไปที่ท่อ PVC ที่เราเตรียมมาค่ะ สายยางเนี่ยมันจะ มีความนุ่มนะคะ ก็ยัดง่ายเลยค่ะ ดันให้แน่น ๆนะคะ นี่ ดันแล้วหมุนๆเพื่อที่จะให้แน่น ๆ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะวางไว้ที่แปรงของเราตรงไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเปิดน้ำเลยค่ะ อันนี้จะให้ดูนะคะสำหรับการเปิดน้ำของเรา อันนี้เราเปิดน้ำมาแล้ว น้ำก็จะค่อยๆเต็มขวดและ นี่ค่ะ ค่อยๆออกมา อันนี้รูเราทำรูใหญ่ไปหน่อยนึงนะคะ ถ้าอยากจะให้น้ำพุ่งเยอะๆเนี่ยก็เอาทำรูเล็กๆหน่อยก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่วิธีนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ คือเราไปทำงานอย่างอื่นได้นะคะ แล้วเราก็เปิดไว้เปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ที่จะรดในแปลงผักนะคะ แล้วก็สามารถยกย้ายได้สะดวกมากเลยค่ะ อาจจะไปวางไว้ที่อื่น ตรงอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างตรงนี้ อยากรดต้นไม้ในกระถางเราก็หาที่แขวนหรือที่วางสูงๆหน่อยแบบนี้ค่ะ รดพักหนึ่งแล้วเราก็ย้ายที่ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็สำหรับในแปลงผัก อยากจะวางไว้ตรงไหนก็ได้หมดเลย วิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแบบดาวค่ะ ก็คือพอเราจะรดน้ำต้นไม้บางทีเราก็ต้องรีบไปทำงานอย่างอื่นนะคะ ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ มีขวดพลาสติกแบบนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆกับการรดน้ำแบบ ง่ายๆนะคะ กับขวดพลาสติกแบบนี้ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ